วันนี้พูดถึงน้ำท่วมนี่พี่บ๊วยก่อนพูดเรื่องอื่นเนี่ย
ครับ
ผมว่า รอบนี้เนี่ยจะ หนักกว่าหรือหนักไม่หนักกว่าปี54หรือไม่เนี่ย
อืม อืมครับ
ผมว่าไม่ใช่สาระนะ
ใช่ไม่ใช่สาระเออ
สาระคือว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอาแค่ ที่เราพบเจอกันทุกวันนี้มันหนักมาก
อืม
แล้วมันอยู่ในสถานการณ์ที่มัน
ครับ
ผมจะบอกเทียบปีหลักสี่64ไอ้54ไม่ได้เลย เพราะว่าปีนี้เราเจอโควิดก่อนหน้านี้มาแล้ว
อือฮึ ใช่ใช่ ครับ
เศรษฐกิจมันเป็นลมสลบเบิดมานานแล้ว
อืม
แล้วมาเจอน้ำท่วมไม่ต้องไปเทียบ54ไม่54เสียเวลาไปพูดถึง
ครับ
มันหนักหนาเสียหายกับประชาชนแล้วก็
อืม
ผู้ประกอบการอย่างรุนแรงใหญ่หลวงมาก
อืม
ผมว่าไม่ต้องไปดูปริมาณน้ำไปดูความเสียหายเนี่ย
ใช่
หลายเท่าของปี54เอางี้แล้วกัน
ใช่ใช่หนักหนาสาหัสกว่าครับ
ผมมั่นใจว่าอย่างนั้นนะ
เพราะปี 54 เนี่ย
สื่อก็มัวแต่ไปถามว่าจะเท่ากับ54ไหม54
เออ อืมครับ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ปีกว่าเนี่ยเราเจอโควิดจนสะบักสะบอมแล้ว
อืมใช่ใช่
แล้วหลายจังหวัดอย่างเงี้ยอีสานเงี้ยภาคกลางเงี้ยน้ำท่วมเละเลย
อือฮะ
พืชผลเกษตรเจ๊งกันระนาวเงี้ยโอ้โห
ครับอืม
นะครับผมเลยคิดว่า
คือมัน
ตัด
นอกเหนือจากพืชผลเกษตรนะเมื่อวานเนี้ย ไม่ทราบอาจารย์สุรชัยหรือแฟนๆของชวนหาเรื่องปากท้องต้องสู้เนี่ยได้รับทราบข่าว การโศกนาฏกรรมหมู่ไหม โศกนาฏกรรมหมู่ ประชากรหมูนะที่กาญจนบุรีเนี่ย ตายหมู่จมน้ำตาย
อ๋อเหมือนกัน
3,000 กว่าตัว
โอ้โห
3,000 กว่าตัวครับยืนยัน
ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยนะเนี่ยหมูพวกนี้
3,000 กว่าตัวนะ ฮะ ครับหมูที่บ่อพลอย
โอ้โห
แล้วมันตายจากไหนครับตายจากการที่ระบายน้ำจากสุพรรณลงไปที่กาญจนบุรีแบบเฉียบพลัน ไม่มีใคร
โอ้
จะกลับเนื้อกลับตัวหรือพลิกตัวได้ทันเลยนะน้ำมันไปแบบเฉียบพลันนะครับไม่ทันตั้งตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับชาวบ้านที่เลี้ยงหมูเนี่ยไม่รู้จะเคลื่อนย้ายหมูไปไหนไงสุดท้ายโอ้โห คือโศกนาฏกรรม
ปศุสัตว์นี่ไปก่อนเลยเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเป็ดไก่นะแล้วก็เลี้ยงปลาในกระชังเลี้ยงอะไรพวกนี้เสียหายหมด
ฮะ ใช่ ใช่ ครับ
โอ้แล้วหมูอย่างที่พี่บวยว่านี่วงจรชีวิตมันกว่าจะได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลาหลายปี
เออ เออ ใช่ใช่
เนี่ย
เออ
แล้วเนี่ยบอกว่าหนักกว่าไหมไม่หนักกว่าไหมบอกว่าเนี่ยมันหนักกว่าไม่รู้จะกี่เท่า
อืม ครับ คือมันต้องประเมินมูลค่าความเสียหายอย่างที่อาจารย์สุรชัยตั้งข้อสังเกตแล้วล่ะใช่ไหมว่าเฮ้ยอย่าไปถามว่าน้ำปีนี้เทียบกับปี54อันไหนมันแรงกว่ากันถามว่าประเมินมูลค่าความเสียหายเนี่ยใครปีไหนชิบหายมากกว่ากันเอาพูดกันแรงๆแบบนี้นะ
ครับ เออ ใช่
ปี54กับปีนี้ปีไหนชิบหายหนักกว่ากันนะฮะผมเชื่อว่าปีนี้สาหัสกว่า แล้วก็อย่างที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสไปตระเวนหลายจังหวัดอีสานเลยนะอาจารย์สุรชัย
คือ เหรอเป็นไงได้ดูเป็นไง
คือผมไปอุบลราชธานีโอ้โห
ท่วมทั้งนั้นเลย
น้ำนี่ ล้นใช่ ทั้งอุบล
โอ้โห
อำนาจเจริญร้อยเอ็ด แล้วก็ไปยโสธรกาฬสินธุ์นี่ผมตลอดห้าจังหวัดอีสานนะ
อืม
ในช่วง
นี่ตกลงจะไปทำอะไรไปหาเสียงเหรอพี่บ๊วยไปหาเสียงกับเขาด้วยเหรอ
ใน <laughs>
<laughs> จะลงเลือกตั้งเขตไหนเบอร์ไหนอ่ะ
เออกำลังดูอยู่ว่าจะไปปักหมุดที่จังหวัดไหนดี
ตะเวน เออแต่ถ้าเกิดไปเป็นนักการเมืองก็ขอร้องเลยนะ
<laughs> ฮะ
ขอร้องว่าเวลา มันเกิดภัยพิบัติทุกข์ยากช่วยโผล่หน้าออกมาช่วยชาวบ้านหน่อย
<laughs>
นะครับ
เอออ่าฮะ
บางคนอาจจะเหมือนพยายามอะไรนะ
เออ ครับ
มีสร้างภาพไปลอยคอไปลุยน้ำผมว่ายังดีกว่าคนไม่สร้างภาพนะ
เออ ครับ อืมอืมอืม
นักการเมืองเนี่ยสสอะไรมีเยอะมากเลยเป็นร้อยเป็นพันคนนะ
ครับ เออ ครับ
ถ้าเกิดจะกรุณาสร้างภาพเนี่ยแล้วไปหาประชาชนเนี่ย
อืม
ผมว่าดีกว่าไม่สร้างภาพ
ครับ เอาง่ายๆนะ
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ใช่ อะอย่างอยุธยาเนี่ยที่เจอเข้าไปหนักหนาสาหัสเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นหัวเห็นหางของสสอยุธยาเลยนะ
เออ ครับ อืม อืม
ไม่เห็นเลยนะที่ไปโผล่เนี่ยอ่ะผู้กองธรรมนัสไปอยุธยา ธรรมนัสเนี่ยเป็นคนพะเยาใช่ไหมไม่ได้มีอะไรอยู่ในอยุธยา
อ่า เออ เออใช่
อ่ะ เออ แล้วอุทัยธานีผมก็ยังไม่เห็นนะ เออ
อืม
ในจังหวัดภาคกลางที่ท่วมกันหนักหนาสาหัสเนี่ย ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยอย่างสุพรรณเนี่ยเพิ่งได้ยินเสียง คุณประภัสร์โพธสุธนบอกว่าจะอย่างงู้นอย่างนี้นะว่าจะพยายามชะลอการระบายน้ำจากเขื่อนกระสงกระเสียวเนี่ยมันก็เรียกว่าแบบ
อืม
มาตอนแบบทุกอย่างมันสายไปแล้วอ่ะ มันจมไปหมดแล้วอ่ะแล้วคุณตอนที่ชาวบ้านเขากำลังทุกข์ยากลอยคอกันอยู่ไม่รู้ไปไหนกันนะ <laughs> คน
เพราะฉะนั้นวันหลังจะไปเป็นนักการเมืองก็ช่วยทำหน่อยนะ
<laughs> ครับ
ไปหาเสียงว่าเยอะก็ช่วยทำ
เออนั่นน่ะสินั่นน่ะสิครับผม
<laughs> นะครับลำบากมากคือประชาชน
เออ
ผู้ประกอบการ
อืม ครับ
แล้วสิ่งที่พูดมาเนี่ยคือไปอะไรอ่ะ ช่วยเหลือซ่อมแซมอาหารการกินอะไรก็แล้วแต่
อือหือ
เราก็ยังยืนยันนะผมก็ยังยืนยันว่า อย่า ออกมาตรการต่างๆเนี่ยเห็นมีการพูดถึงว่าเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินทั้งหลายเนี่ย
อือหือ
จะออกมาตรการพักหนี้ออกมาตรการ
อืม
ให้สินเชื่อไปซ่อมแซมคือพักหนี้นี่ก็ไม่ใช่งดหนี้นะ
ครับ อืม
มันไม่ควรจะเป็นพักหนี้อ่ะเพราะอุทกภัยอ่ะ
อืม ครับ
มันควรจะงดการคิดดอกเบี้ยอะไร
อืม ใช่
หยุดคิดชั่วคราวสัก3 เดือนอะไร
อืมอือหือ
ไม่ใช่บอกให้พักหนี้พักหนี้ก็ยังอยู่นี่ก็ยังอยู่
ครับเออ
อุทกภัยมันมาแบบโครมเดียว
ใช่ใช่
หรือบอกว่าให้กู้เพิ่มไป
อะ
ซ่อมแซมเฮ้ยจะให้เขาเป็นหนี้ไปถึงไหนเนี่ย
อืม ครับ
น้ำท่วมก็หมดเนื้อหมดตัวแล้วยังจะให้กู้เพิ่มอีกเป็นหนี้อีก
อืม อืม
แล้วเขาจะเอาตรงไหนไปผ่อนไปชำระ
ครับ ใช่ใช่
นะครับ
นี่แหละจึงเป็นที่มา
ผมคิดว่าลองเปลี่ยนวิธีคิด